เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะครับ บรรยากาศดีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะสวดให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสวดให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ อะไรที่มันบั่นทอนจิตใจก็ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางครับ คนเราคิดดีทำดีปรุงจิตได้ดี สิ่งดีๆจะวิ่งเข้าหานะครับ ผมเรียนวิชาฤาษีครับ เอาง่ายๆนะว่าวิชาอะไรอยากจะรู้ไหม มันเป็นวิชาฤาษี เดี๋ยวถ้ามันหมดหน้าแล้งมีใครสนใจจะไปร่วมรักษาศีลแปดกับผมไหม ไปนอนในถ้ำสัก 3 วัน ลึก 200 ห้องโถงใหญ่มาก ใหญ่เท่าบ้านผมเลย ใหญ่อย่างนี้เลย ห้องโถงใหญ่มาก อย่างนี้เลย ใหญ่อย่างนี้เลยนะ แต่มันลึก 200 เมตร มีสี่ห้าโถ แต่เราจะไปแค่โถแรก เดี๋ยวผมจะสวดให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการซ้อมบทสวดของชุมนุมเทวดานะครับ ถ้าเวลาก่อนสวดก็ต้องตั้งนะโมสามจบนะครับ แต่อันนี้ผมซ้อมเฉยๆนะครับ เดี๋ยวปรับลูกคอก่อน <coughs> Sarajaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ parittaṃ nubhāvo sadā rakkhantu ti pharitvāna mettaṃ samettaṃ bhadantā avikkhittacittaṃ parittaṃ suṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. เนี่ยผมดึงลูกคอได้แค่นี้นะ เดี๋ยวจะสวดให้ฟังเรื่อยๆ อีกรอบหนึ่งนะ แล้วใครมาว่ามาอิจฉาเราอยู่ในรูปแบบของเราเนี่ย อย่าไปสนใจนะครับ ผมเรียนวิชาฤาษีอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าวิชานี้ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จอรหันต์ไม่ได้นะครับ สำเร็จได้นะครับ นิพพานะปัจจโย โหตุ ต้องมีแน่ๆ คนสมาธิ คนเรียน คนฝึกสมาธิ คนสวดมนต์ทำบุญบ่อยๆ นะครับ ถึงจะเป็นฆราวาสนะครับ มีนิพพานแน่ๆ ไม่ต้องกลัว ถ้าฝึกสมาธิอะ ตายแล้วได้ขึ้นสวรรค์แน่ๆ ไม่ต้องกลัว Sarajaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ parittaṃ nubhāvo sadā rakkhantu ti pharitvāna mettaṃ samettaṃ bhadantā avikkhittacittaṃ parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikkhāraṭṭhe cantalikkhe วิมาเน ทีเป ระเท จะ คาเม ตะรุวะนะหะเน เขหะวัตถุมหิ เขเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละทะละวิสะเม ยักขะทันพะนาคา ติฏฐันตา santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. เนี่ย ผมดึงลูกคอได้แค่เนี้ย <coughs> มันลูกคอมันยากมากอันนี้ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้บทสวดอันนี้นะ แต่ว่าผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เอง ก็ผมฝึกซ้อมไง แล้วผมฝึกซ้อมสวดมนต์เก่งๆ นะ ได้หัวใจพุทธคุณเก่งๆ ใช่ไหม ผมก็จะอันนี้ไง ผมก็เข้าป่าไปนอนถ้ำได้ไง เพราะว่าพระอาจารย์บอกว่าการสวดมนต์ที่ว่าเราสวดมนต์คล่องๆ แล้วเราเข้าป่า เวลาเราสวดออกไปมันจะมีพลังพุทธคุณมาก บวกกับดวงจิตของเราที่เรานั่งสมาธิไปด้วย เพราะว่าผมเรียนวิชาฤาษีอยู่ และอาชีพของผมคือไม่ต้องเพาะปลูกอะไร ไม่ต้องไปรับจ้างนะ ถ้าใครเรียนวิชาแบบผมนะ ไม่ต้องไปรับจ้าง อยู่บ้านเฉยๆ สวดมนต์นั่งสมาธิ ไม่ต้องปลูกผัก ไม่ต้องอะไร แค่มีหน้าที่แค่ล้างจานที่ตัวเองกินแล้วก็ข้าว ต้องหาซื้อเอาเองอ่ะ ต้องใช้แบบความดีของเราเองอ่ะ เหมือนที่ผมแจกหวยอย่างเงี้ย พอดีน้ำมันหกนะครับเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเราซ้อมใหม่นะครับ ซ้อมใหม่นะครับ ซ้อมใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้มัน เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนนะครับ ร้อนมากเลยนะครับ เปิดพัดลมก่อนครับ มันหายใจแทบจะไม่ออกครับ เดี๋ยวจะสวดใหม่นะครับ จะสวดใหม่นะครับ เราจะสวดใหม่นะครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังฟังดีๆ นะครับ อันนี้เพิ่ง 5 นาที เดี๋ยวจะไลฟ์ประมาณ 9 นาทีครับ ถ้ามันเลย 15 นาทีจะลง YouTube ช่องผมไม่ได้นะครับ Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ parintaṃ nubhāvo sadā rāgātuti paritvāna mettaṃ samettaṃ bhadantā āvikkhitā cittaṃ parittaṃ suṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe วิมาหันเน ทีเประเท จาคาเมตาลุตาลุวะนาคาหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตกุมมาจยันตุเทวาชลาทาวิสเมยะคะทาพนาหาคา ติทันตา สันติเก ยังมุนิวาลาจนันสาทาวเมสุนันตุ ธัมมาสวนกหาโลอายัมปทันตา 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 สลชังสเสนังสพันธงนลินทังปริตังนุภาโวสัทธาลาคาตุติปริตวานเมตังสเมตังปทันตา อาวิจิอาวิคิตาจิตาปริตังสนันตุสาเคกาเมชานุเปคีลิสิกาลเท จันตาลิเก วิมาเน ทีเประเท จาคาเมตลุวานะ คาหะเนเคหะวักทุมหิเขเตกุมมาจยาตุ เทวาชาลาวิสเมยะคะทานพนาหันคา ติทันตา สันติเกยันมุนิวาลาจนันสาทาวเมสุนันตุ ธัมมาสวนกหาโลอายัมปทันตา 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 วิชาเนี้ยมันเป็นวิชาฤาษีนะเนี่ยที่ผมซ้อมเนี่ยผมต้อง รายงานส่งให้พระอาจารย์ผมนะ ให้ท่านดูนะว่าผมสวดเป็นยังแล้วก็ให้ท่านชี้แนะผมให้ วิชาเนี้ยมันเป็นวิชาฤาษี นะมันสาบสูญหายไปแล้ว200 กว่าปีแล้ว แล้วมันเป็นแล้วแต่บุพเพวาสนาแล้วก็บุญกรรมของแต่ละบุคคลวิบากกรรมของแต่ละบุคคลด้วย วิชาพุทธคุณของเรา วิชาพุทธคุณของแร่ฤาษีน่ะมี108วิชาแต่ละวิชาแต่ละแขนงจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าใครได้สุดยอดของฤาษีคือปู่นารอดมา ประสิทธิ์ประสาทวิชามาได้นะ คือองค์ฤาษีนารอดเนี่ยเก่งที่สุดในบรรดาฤาษี108ทั้งพระองค์แล้ว เป็นบรมพรหมแห่ง อาจารย์แล้วแต่ถ้า ใครมียันครูฤาษีหรืออะไรนะรักษาให้ดี อย่าไปกินเหล้าอย่าไปดื่มเหล้าอย่าไปพูดเท็จรักษาศีลห้าคนเราทุกคนน่ะมีไม่ได้สิ้นสุดกันที่ความตายเนี่ย มันมีดวงจิตของเราอ่ะไปอีกภพหนึ่งไง เข้าใจไหมแต่ถ้าใครฝึกสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติทำบุญบ่อยๆนิพพานมีแน่ คุณตายแล้วดวงจิตคุณมีที่ไปแน่ไม่ใช่ไปเมืองนรกนะไปเมืองสวรรค์ เดี๋ยวเราจะซ้อมอีกรอบหนึ่งนะสลาชังสเสนังสพันธุงนลินทังปนินตังนุภาโว สัทธานาคาตุติปนิตวานเมตังสเมตังปทันตาอาวิคิตาจิตาปนิตังสนันตุสาเคกาเมจานุเปคีนิสิคาลเท จันตาลิเก วิมาเน ทีเประเท จาคาเมตาลุวานาคาหะเน เคหาวะทุมหิเคเตกุมมาจยันตุเทวาชละวิสาเมยะคะทันพนหันคา ติทันตาสันติเกยันมุนีวาลาจนันสาทาโว เมสุนันตุ ธัมมาสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมาสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมาสวนกาโลอายัมพทันตาสารชังสเสนังสพันธุงนลินทังปลิงตังนุภาโว ปลิงตังนุภาโวสทาลาคาตุติปลิตวานเมตังสเมตังปทันตาอาวิจิตาปลิตังสนันตุสาเคกาเมจารุเป ขีเลสิกาลาเท จันตาลิเกวิมาเน ทีเประเท จาคาเมตาลุวนาคาหะ คาหาเนเควะ ตาลุวนา ตาลุวนาคาหะเนเคหาวะทุมหิเคเตกุมมาจยันตุเทวาชลาทาวิสาเมยะคาทันพนานคา ติทันตา สันติเกยันมุนีวาลาจนันสาทาโวเมสุนันตุ ธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาเนี่ยผมดึงลูกคอได้แค่นี้นะ คนอื่นอาจจะดึงได้เร็วกว่านี้นะ การดูดบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่ผมดูดยาพานเอานะ ไม่มีตังค์อะ โควิดระบาด ตกงานด้วย แล้วผมไปยึดติดอะไรทุกวันเนี่ย มีแต่บ้านแล้วก็ตัว แค่นี้ ไม่มีอะไร ไม่ต้องการอะไร มอไซค์ ก็ถามว่าอยากได้มอไซค์ไหม งวดนี้ขอให้ปังๆ นะ เลขที่ลง 337 339 33 37 39 มาแน่ๆ ชอบมาก 37 ชอบมาก ชอบ 37 39 33 ชอบมาก เหมือเป็นรางวัลที่ 1 ของเรา 336 339 รางวัลที่ 1 เนี่ย เดี๋ยวจะสวดให้ฟังอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันไลฟ์ได้ 15 นาที ตอนนี้ 12 นาทีครึ่งนะ Sarasaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ parintaṃ nubhāvo sadā rāgatuti pharitvāna mettaṃ samettaṃ bhadantā avikkhittacittaṃ parittaṃ suṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. อันนี้การซ้อมนะครับ การซ้อมเพื่อที่จะไปนอนในถ้ำนะ สมาธิเราพร้อมนะ ขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตาม ฝากกด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับ 1 สิงหา 377 แล้วก็ 399 33 39 37 นะครับ ผมชอบมาก 239 อย่างเงี้ย 77 อย่างเงี้ย ผมชอบมากเลยนะครับ สาธุ ขอให้ปังทีเถอะ จะได้เปลี่ยนมอไซค์ใหม่ สาธุ